เอาเลยเหรออาจารย์ปั้นวันนี้
เอาเลยครับผม
เพิ่งว่ายน้ำเสร็จ ผมเพิ่งว่ายน้ำเสร็จ
เท่ๆเลยวันนี้
ชุดนี้เลยอะชุดนี้เลยอะเนี่ย เนี่ย
ต่อยมวยทั้งว่ายน้ำเหรอ
ไอ้มวยว่ายน้ำวันนี้มัน ฟิตเนสไงใช่ป่ะ
ครับผม
มูฮัมหมัดอาลีมาวันนี้ เคยได้ยิน quote เขาเปล่าใช่ป่ะ
ว่า
float like a butterfly sting like a bee แปลให้หน่อยดิ
แปลว่า
พริ้วไหวให้เหมือนผีเสื้อ แต่ว่าต่อยให้หนักเหมือนโดนผึ้งต่อย
ขึ้นเพลงมูฮัมหมัดอาลี
เป็นไง ฮะ
ขึ้นเพลงมูฮัมหมัดอาลีแล้ว
มาเลยมา
Muhammad, Muhammad Ali. He floats like a butterfly, stings like a bee. Muhammad, the black Superman, who calls to the other guy, I'm Ali. Catch me if you can.
วันนี้นะครับ ไม่ได้เอาคู่ชกมา แต่เรียกได้ว่าเอามาทั้งสองรุ่น ต้องพูดแบบนี้เลยจานเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนี้เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยราคาที่ดีมากๆฮอตมากๆเลย ขวามือของผมนะครับ แน่นอนครับ GR Supra นั่นเองนะครับผมเนาะฮอตๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้สำหรับซ้ายมือนี้นะครับผมไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเด็ดตัวแรงตัวยอดฮิตเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้ครับ Toyota GR 86 นะครับ สีนี้เขาเรียกว่าสี Flame Orange นะครับ เพราะฉะนั้นสีเนี้ยแน่นอนครับ มันคือตัว tenth anniversary นั่นเอง หรือว่าเป็นตัวครบรอบ สิบ ปีสำหรับไลน์ของตัว 86 ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยว สอง คันนี้เป็นยังไงเราไปดูกันเลย let's go สำหรับเพื่อนๆนะที่มีงบ budget นะครับอยู่ในประมาณ range ที่ประมาณ สอง ล้านกว่าบาท อยากได้รถใหม่คันหนึ่งนะครับผมและก็ไม่อยาก Mercedes ไม่อยากจะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแน่นอนครับผมมีตัวเลือกให้เพื่อนๆครับซ้ายมือนี้เลยนะครับสำหรับ Toyota GR 86 นะครับผมตัว tenth anniversary ตัวนี้ด้วย Boxer สองร้อยสามสิบสี่ แรงม้า ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ห้าจุดเก้า วินาที นี่ขนาดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ยังพูดพิ้วขนาดนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้ปล่อย เฮ้ย แต่ว่าจะบอกเลยว่าญี่ปุ่นตอนนี้มามาก มาแบบรถใหม่แบบนี้นะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ ไปเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผม กว่าคลิปจะออก ผมเชื่อว่าไปแล้ว ผมกับทีมงานเนาะจานปั้นเราเพิ่งคุยประชุมราคากันมา เคาะออกมานี่อย่างเดือดบอกเลยนะครับ ราคาแบบเรียกได้ว่า สองนิดสองหน่อยนะฮะ เนาะสองกลางมีทอนพูดงี้ไปไง รู้ราคาแล้วมั้งอย่างเงี้ยใช่ป่ะสองกลางมีทอนนะครับขึ้นมาเลยนะครับ สองจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ อยากได้โทรนะครับผม โทรเบอร์ไหนจาน ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับสำหรับที่นี่เลย Wonder Motor เอ้ยเป็นไงฮะ Wonder Motor เฮ้ยเกินไปเปล่า โชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรนะครับผม ถ้าเรามาพูดถึง range สองล้านกว่านะครับผม แน่นอนตัว ten anniversary นี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนใหญ่นะครับ มีเกียร์ manual ใช่ไหม คันนี้นะครับ ได้ระบบตัวเกียร์อัตโนมัติ หก speed สำหรับคนที่เป็นสาย chill นะครับ มี option ที่เกียร์ manual ไม่มี ตัวนี้แน่นอนจะมีตัว EyeSight Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องคอยเหยียบคันเร่งนะครับผม แล้วก็ขับแบบสบายๆนะครับผม เพราะฉะนั้นใน budget สองล้านกว่านะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ สนใจตัวไหนใน budget สองล้านกว่าไหนลองคอมเมนต์มาดิ คอมเมนต์มาดิสำหรับเพื่อนๆที่ up budget ขึ้นมานะครับผม ปีนี้นะครับผมอยากเล่นของดีนะครับผม อยากขับ บี เอ็ม เป็นไง เฮ้ย พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้อย่าโกรธกันนะ พูดอย่างนี้อย่าโกรธกันนะ แต่ว่าเปิดมาโลโก้ บี เอ็ม ก็เห็นอยู่ใช่ป่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยมันเป็นรถที่ดี ใช่ป่ะอาจารย์ มันเป็นรถที่ดี balance ดีนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น gr Supra เพราะนั้นได้ไปไง ฮะ ได้เครื่อง สามพัน ใหญ่ เครื่อง สามพัน นะครับ เทอร์โบ สามร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วิ นี่ขนาดไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนี่ย เป็นไงฮะ ขนาดไม่ค่อยรู้เรื่องฮะเปิดฝาโปรงอ่ะนะ เออ เปิดฝาโปรงมาเมื่อกี้เพื่อนๆได้ยินเสียงเข้าไมค์เนาะ เสียงบริง ยี่ห้ออะไรก็รู้อยู่ ยี่ห้ออะไรก็รู้อยู่นะครับผม เป็นไงล่ะ ชอบไหมล่ะ มาดูรถป้ายแดงเป็นไง มาดูมาดู มาดูของใหม่ป้ายแดง มาดูมูลงมูเล่ มาดู มาดูใกล้ๆ เนี่ย ตา คิว อาร์ code อยู่ครบ ดู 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 เป็นไง ฮะ
ของใหม่ก็คือของใหม่
เป็นไง ของใหม่ป้ายแดงอะนะ นี่ดูเป็นไง เป็นไง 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 ใบพัดสีฟ้า เป็นไง
บี เอ็ม ดับเบิลยู
<laughs> แน่นอนว่ะ
ครับ
แต่อยากให้โฟกัสถึงความใหม่ของรถคันนี้นะฮะ
ก็มันคือรถใหม่เลย
มันคือรถใหม่ครับที่เพิ่งถึงเนาะ เพื่อนๆต้องสังเกต คนซื้อรถญี่ปุ่นอ่ะ อย่าเพิ่งยึดติดกับม้าที่เขาให้มานะครับ เราสามารถเอาไปจูน เอาไปแต่ง เอาไปทำอะไรได้อีกเยอะมาก คือเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีความสนุกในการเล่นมากเลยเนาะ ของแต่งมันเยอะกว่ารถยุโรปแบบมากๆแบรนด์อ่ะใช่ไหม เพราะว่าทั้งแบรนด์ของญี่ปุ่นก็ทำให้รถใช่ไหม แบรนด์ยุโรปก็ทำให้อีก ไต้หวันอะไรก็ทำให้อีกใช่ป่ะ เพราะนั้นแบบเลือกเลยเนาะ ของเล่นแบบเยอะมากนะครับผม Toyota GR 86 นะครับผม เข้ามานั่งข้างในนะ พอเป็นตัวที่แบบ tenth anniversary ครบรอบ สิบ ปีนะ ตัวนี้จะมีแบบ Alcantara นะ แล้วมีปั๊มที่ประตูนะ tenth anniversary เลย ก็ออกมาแล้วก็เลิกออกเลย เพราะว่ามันผลิตมาแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างในออสเตรเลียเนี่ยก็ทำให้ทั้งประเทศเขาอะแปดสิบหก คันเท่านั้นเอง ใช่ไหมแต่สำหรับบ้านเราเนี่ยที่ศูนย์ก็ไม่ได้ทำมาให้ เพราะนั้นเนี่ย รับรองไม่ถึงด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ถึงอะนะครับผมน้อยกว่านั้น พวงมาลัยนี่นะครับ จะได้เป็นแบบตัวโลโก้ GR อยู่ตรงกลางเลย feeling การขับนะโอ้โหอันนี้มันพอมันเป็นรถใหม่นะ จับตรงไหนมันใหม่ไปหมดเลย พวงมาลัยตัวใหม่เป็นไงเท่ไหมสามก้านได้ส้ม ถ้าเกิดเราอยากขับทางไกลอ่ะ มันดีด้วยไง มันมีตัวที่เป็น EyeSight Cruise Control นะ มันทำให้การขับขี่ทางไกลอ่ะสบายมาก ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์กระปุกมันก็จะไม่มีให้นะตัวเนี้ย นี่นะครับสำหรับกุญแจรุ่นใหม่ นี่ อยู่ในซองเรียบร้อยเป็นไง
เอามือบังเขาหน่อย
นี่เป็นไง
โอเค
ชัดเจนนะ
ครับ
สวยนะ
ครับ
Keyless Entry นะเมื่อกี้
อ๋อ
ออปชันครบนะครับ แล้วก็ส่วนตัวจอนี้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้ให้มา เพราะว่าถ้าให้มาก็เป็นคลื่นวิทยุญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
เขาก็เลยต้องเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง system กันว่า กดหน้าจอปุ๊บโลโก้ GR หมุนงี้เลยนะครับ
วิ่งมาเลยนะ
ใช่แล้วก็เป็นตัวเรือนไมล์มันเป็นดิจิตอลเนาะระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ ปรับโหมดคือง่ายมากนะครับ การใช้นี่ก็คือแค่หมุนอย่างนี้เองเนาะ
ครับ
ระบบไฟอะไรแบบสวยงามครบถ้วนเลยเป็นระบบไฟออโต้ด้วยนะครับ เบาะตัวนี้ก็คือจะเป็น feel แบบผ้าแบบ Alcantara เนาะตัดส้มตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับ มันกระชับไหล่มากเลย เพื่อนๆมีbudget สอง เอ็ม กว่าเนี่ยคันนี้คือถือได้ว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผม
ครับ
มาดูตัวจริงได้ที่ Wonder Motor นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว EyeSight Cruise Control นะ คือหลักๆอ่ะถ้าตัวเกียร์กระปุกจะไม่มีนะครับ
ครับ
เวลาเรากด EyeSight เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถตั้งค่า acceleration level ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับตั้ง speed limit ได้ ปรับโหมดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากขับนะครับ ก็จะมีโหมดธรรมดาแล้วก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ต ปรับปุ๊บหน้าจอแดง มีโหมด track ด้วยนะ ตัวหน้าจอกลางนะครับจะเห็นเป็นวัดรอบเลย วัดรอบใหญ่ ๆ เลยนะครับพร้อมส่งพร้อมส่งนะครับผม
ครับ รถใหม่เลย
รถใหม่เลยนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับผมเนาะตอนเข้ามาใหม่ ๆ ตัวนี้นี่ตั้งกันสองล้านแปด สองล้านเก้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้นะครับรับแบบโปรโมชั่นของเราพิเศษไปเลยนะครับสองกลางมีทอน อยากได้ทำไง
โทรเลยครับผม
ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 Wonder Motors นะครับผม มาดูเลยนะครับสำหรับ All New นะครับ GR 86 tenth Anniversary นะครับ สีแบบ Flame Orange แบบนี้ ไฟหน้าใหม่มี Daylight ด้วยนะ นะ สวยนะครับผม เปิดมาดูขุมพลังเลยดีกว่า ขุมพลังเครื่อง เอ็น เอ นี่ไม่น่าเชื่อนะจาน สองร้อยสามสิบสี่ ม้าเป็นไง แรงกว่าเดิมอีกเยอะอยู่นะ แล้วเครื่องบ็อกเซอร์เป็นไงโห อยู่ต่ำมาก ๆ เห็นนะ มี space ให้เพื่อนๆทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะ แล้วพอรถอ่ะเครื่องอยู่ต่ำเห็นปะช่องเกียร์ทุกอย่างอยู่ drop ลงมาดูดิ อุโมงค์เกียร์แบบเห็นช่องว่างอยู่อย่างนี้เลยนะ มันกว้างอ่ะทำให้รถมัน balance ดีอ่ะว่าง่ายๆนะ ด้านซ้ายโปรไฟล์นี่ก็แบบมีความสปอร์ตหล่อขึ้นนะ เป็นส้มตัดดำล้อดำนี่ก็ลายเดียวกับพี่ใหญ่อย่าง Supra นะ แค่ออฟเซ็ตต่างแค่นั้นเองนะครับผม ด้านข้างนี้นะครับ มีเป็นช่องครีบลมนะ Aerodynamic อันนี้ครีบลมจริงนะ ทะลุทะลุไม่ใช่แบบช่องทำเท่เฉยนะครับผม ได้กระจกดำเงา นี่โลโก้โลโก้ Toyota ใหม่ความจริงสวยนะ เพราะว่ามันทำเป็นแบบเนื้อเดียวกันเลยนะนะครับมี GR 86 อยู่นี่ กดตรงนี้ได้ครับ เปิดท้ายขึ้นมาฟึบเป็นไง ใส่จานปั้นให้คน
เราได้อยู่
แล้วก็มียางอะไหล่นะ
ครับ
ยางอะไหล่ตัวเปลี่ยนยางอะไรมีครบถ้วนมาเลยนะครับ
ตัวนี้ยังมียางอะไหล่ใช่ไหม
นี่ไงอยู่นี่เลยนะครับผมเนาะ
อ่า
ถอดติดถังโดนัทปะล่ะ
อ่า <laughs> ติดแก๊สอ่ะ
<laughs> อย่านะอย่าอย่าทำนะอย่าหาทำนะล้อเล่นล้อเล่น สวัสดีครับ I'm Paul Walker
Nice car. What's the retail on one of those?
เฮ้ย เป็นไง ได้ feel วะ
ได้ feel เลย
นะ feel ดีนะสำหรับ Mark ไฟว์ เนี่ยนั่งเข้ามานี่แบบทุกอย่างมันกระชับมือมากเลยอะน่าใช้ว่ะใช่ไหม
ครับ รถใหม่อะ
รถใหม่กลิ่นหอมนะครับ
ครับ
ลองมาดูเลยนะครับแล้วก็แบบจอ infotainment นะเหมือนค่ายใบพัดอยู่นะ
เมาส์เมาส์ command เหมือนเป๊ะ
อันเดียวกันเลย
<laughs>
กดมานี่อันเดียวกันเลยจานดูดิฮะ
ใช่
นะโอ้โหอันนี้แบบมาจากญี่ปุ่นไม่เชื่อมาดูก็คือบินออกมาก็คืออย่างเนี้ย map ล่าสุดอ่ะ
ก็คืออยู่ญี่ปุ่นอยู่เลย
เออก็อยู่เนี้ย Japan man คันนี้มันมาพร้อมกับเกียร์ manual หก speed มันเลยพิเศษไง รถปีใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ถ้าเราทำเกียร์ manual มันมีไหมล่ะ ถ้ามีก็ต้องแบรนด์แบบ Lotus เนาะ ต้องไปแนวนั้นเลยอะแต่ว่าเออแต่
ใช่ ใช่ต้องไปแนวนั้นเลยราคาก็จะ
เออสิบกว่าล้านอะแต่อันนี้คือเพื่อนๆสามารถขับตัวรถแบบเครื่อง สามพัน เทอร์โบเกียร์กระปุกได้ แล้วก็ราคาแบบย่อมเยาอะ
ใช่
เนาะสี่ล้านกว่าบาทขับ Supra เพื่อนเข้าใจแหละว่า Mark โฟร์ อะทุกคนแหละไม่เถียงแหละว่ามันโอเคมันแบบดูคลาสสิกดูเท่แต่ว่าเนี้ยได้สดได้ใหม่แล้วจริงๆแรงกว่าเยอะเบาะนั่งสบายเบาะปรับไฟฟ้าคนละ
อ่ะ
feel กับตัวเก่าอะตัวเก่าก็ดีตัวนี้ก็ดีนะครับแต่ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆมากแล้วก็ขับ daily นี่ผมรับรองว่าเกียร์กระปุกไม่ได้เป็นปัญหาเลยแบบขยับขานิดเดียวเนี่ยเข้าไปเลยเนาะคลัตช์แบบนิ่มมากเลยนะครับผมว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเลยดีกว่าไหม
ครับผม
เอานะ
ครับ
โอเค เหยียบเบรกเลยครับผม เหยียบคลัตช์เลยครับผมกดเลยครับผม นี่เป็นไง เสียงบริ้งเลยเป็นไง
ชัดเลย
ฮะ
<laughs> เสียงบลิ้งชัดเลย
แต่ว่ามีเสียงญี่ปุ่นนี่
เออมีสาวญี่ปุ่นมาด้วย
เป็นไงเออมีสาวญี่ปุ่นพูดด้วยนะ
อ่า
อันนี้ก็คือแบบสตาร์ทเครื่องมาพร้อมเลยนะครับอันนี้ก็แบบ cold start เนาะต้องบอกว่าคันนี้คือความจริงอะแรงม้าที่เขาเคลมไว้อะแต่ว่ากับการที่เราไป dyno อะที่แบบเขาไปลอง dyno ดูอะ
ครับ
คือเขาเขาให้แรงม้าจริงๆลงมาเยอะกว่าเยอะกว่าในโบชัวต้องพูดอย่างนี้นะคือทำให้มันแรงกว่าตัว บี เอ็ม ไว้ง่ายใช่ปะ
ครับ
นะทำให้มันขับสนุกขึ้นมาเลยแล้วก็ที่สำคัญเอาไปจูนเพิ่มได้อีกเอาไปแต่งเพิ่มได้อีกนะครับ
ใช่
เห็นแรงๆสุดนี่กี่ม้าวะตัวเนี้ย
น่าจะไปกันหกเจ็ดร้อยแล้วมั้งฝรั่งอ่ะ
เออ อ่ะอันนี้คือท่อแบบเดิมๆนะ เดิมเลยฮะ
ครับ
เอ
อ่าเห็นปะ
ออันนี้เข้าโหมดสปอร์ตไง
มีป๊อปแบงด้วย
เข้าโหมดสปอร์ตเสียงเปลี่ยนนะครับความจริงมันไม่ได้เงียบนะ
ใช่มันไม่ได้แบบ
แรงอยู่นะ
ไม่ได้ติ๋ม
โอเคเปล่า
เอ๊ะ
ใช่ไหมคืออันนี้คือท่อเดิมนะต้องบอกเพื่อนๆก่อน แต่คือเอาไปเนี่ยก็คือรับรองว่า เปลี่ยนท่อเดือดแน่นอนนะครับ
เออ
เมื่อกี้เบิ้ลอยู่ สองพันห้าร้อย รอบนะ
นิดเดียวเอง
เบิ้ลอยู่แค่ สองพันห้าร้อย รอบ
โอเค
รถใหม่รถใหม่
ครับ
นะครับ ไม่ได้แบบโหจิ๊ดจ๊าดอะไรนะครับทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์เนาะ
ครับ
น่าใช้อะว่าง่ายๆนะสำหรับเพื่อนๆที่มี budget อยู่แบบ สี่ล้านกว่าบาทสี่การมีทอนนะเรียกได้ว่าคันนี้เป็นรถสปอร์ตคันหนึ่งเลยที่แนะนำเพื่อนๆนะครับผม
ครับ
เนาะสำหรับเพื่อนๆ ที่มองอยู่ว่า สี่ ล้านกว่าบาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างนะครับ บางคนอาจจะไปมองแบบ แนว Porsche Use ใช่ไหมก็ซื้อได้ไม่ผิดนะครับผมก็แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เกียร์กระปุกอะถ้าซื้อเป็นพวก Porsche ตัว เจ็ดหนึ่งแปด ใช่ปะ
ครับ
ตัวที่เป็น Cayman คุณก็ต้องไปเล่นตัวเป็น จี ที โฟร์ แล้ว ก็เป็น
ใช่ราคาก็ทะลุเลย
สิบคุณก็ต้องไปเล่น ใช่คุณก็ต้องไปเล่นแบบตัวแบบตัว Spider ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ทำให้ราคาแม่งทะลุไปเลย แต่ว่าตัวเนี้ยสี่ล้านกว่าคุณได้ขับแล้วเกียร์ manual
รถใหม่ด้วย
ใช่ โหเกียร์มันเข้าง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
บางคนเดี๋ยวนี้มัวแต่ขับเกียร์ออโต้มันมันมันโหยหาความรู้สึกเดิมๆนะ
ถูกต้อง
ตัวเนี้ยมันทำให้เพื่อนๆมีเลยนะครับผม
ถูกต้องครับ
มีไว้คันหนึ่งเอาไว้ขับ weekend อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผม
ใช่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาตอนนี้มีอะไรบ้าง
เกียร์ ธรรมดา
Type R ใช่ไหม
อ่ะ Civic Type R
Civic Type R แต่อันนั้นก็เป็นขับหน้า
สามล้านกลาง
ขับหน้าใช่ป่ะอันนี้ก็ได้เป็นขับหลัง
ใช่ ถูกต้อง
เฟอร์รารี่ไอ้นิสสัน
Fairlady สี่ร้อยแซดมี
เฟอร์รารี่เป็นเกียร์ธรรมดามีไหมครับ
ใช่มีมีมีก็ ห้า ล้านกว่า
อ่า
แพงกว่าอีกเกือบล้านอยู่นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นแบบ แนะนำจริงๆนะ Supra ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวคูเป้ที่อยู่คู่แบบ toyota มานานนะฮะรับรองว่าเขาไม่ทำให้รถเขาห่วยหรอก กล้าแปะ badge Supra แล้วอะ
ถูกต้องครับ
และตัวนี้เป็น gr ด้วยนะ
ครับผม
บอกเลยว่าดีแน่นอน พูดได้แค่นี้เนาะด้านหน้าแบบ Supra Mark ไฟว์ นะครับผม รับรองหล่อแน่นอน ไฟหน้านี่โอ้โหมี หก อันเลยนะข้างนึงอะใช่ปะสวยงามดีไซน์สวยนะครับ สไตล์แบบหน้ายาวก้นสั้นนะครับ คงสไตล์เดิมไว้ กันชนหน้าตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับทำเป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้ครับมีล้อมา สิบ spoke พร้อมด้วยตัวเบรก Supra เลยนะครับ กระจกข้างนะครับ Matte Black นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นทำเป็นช่อง skirt เฉยๆนะ หลังคามีช่องลมนะสำหรับ Aerodynamic นะครับ
เป็น bubble
bubble ลงไปใช่ครับผม Supra ตรงกลางเลยนะครับสำหรับรถที่แขวน badge Supra เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีความสนุกอยู่ในตัวแน่นอนนะ
ครับ
นะโทรด่วนคันนี้รถใหม่ด้วย พวกเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี budget อยู่ประมาณ สอง ล้านกลางๆ หรือ สี่ ล้านกลางๆเนี่ยครับเราเอา สอง ตัวนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆ คอมเมนต์กันมาชอบคันไหนชอบน้องส้ม หรือน้องขาวจั๊วนะครับผมบอกเลยนะครับ สอง ล้านกลาง สี่ ล้านกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota gr 86 หรือว่าเป็น Toyota GR Supra นะครับผมมาให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ อยู่ที่ Wonder Motors ของเรานั่นเองนะครับ โชว์รูมอยู่ตรงไหนจาน บรม เจ็ดสิบเจ็ด ติดถนนใหญ่นะครับผมแน่นอนว่าเพื่อนๆขับรถผ่านเนี่ยมันไม่มีทางพลาดแน่นอนมีรถแบบสวยๆโหดๆนะฮะอย่าลืมเลย สอง คันนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีรถใหม่ๆเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับ Toyota Alphard Toyota Vellfire นะครับติดต่อมาครับรับรองที่ Wonder Motors นะครับราคาพิเศษแน่นอน วันนี้เควินกับจานปั้นลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะ ชอบคันไหนไหนคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา อยากได้รถใหม่คันไหนมา เดี๋ยวจัดมาให้นะครับผมเดี๋ยวสั่งมาให้เพื่อนๆ ขอแค่คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าอาจารย์สวัสดีครับผม
ninety-nine problems and I still kept it a hundred. Yeah, ooh, don't play, ooh, play, ooh, play, play, ooh, don't play, ooh, play, ooh, play, play, ooh, don't play, ooh, play, ooh, play, play, ooh, don't play, ooh, play, ooh, play, yeah, play, ooh, don't. Long time coming, black on the bottom of my feet from running, cataracts under my eyes from hustling, going from buying and selling to customers, run up the business. God is my witness, sun up to sun up from Monday to Sunday, we maxing our limits. My mind running like Tom Cruise on an action movie, moving a mission. They say that I'm tripping. I've been told I need a vacation, I'm finessing a visit. First class, my feet.